สวัสดีค่ะ เรียนเรื่องยากินยารับประทาน กินยังไงวันละกี่เม็ดกี่ครั้งกันไปแล้ว วันนี้นะคะหมูแดงจะมาแจกคำศัพท์ ยาหยอดตา แล้วก็วิธีการใช้งานของยาหยอดตาด้วยนะคะ ยาหยอดตา ภาษาจีนเรียกว่าเหยียนเย่าเฉย มาจากเหยียนนะคะ มาจากคำว่าเหยียนจริง ที่แปลว่าดวงตา เย่าก็คือเย่าอูที่แปลว่ายาฉุยนั่นก็คือแปลว่าน้ำ น้ำที่มีตัวยาอยู่นะคะ แล้วก็ใช้สำหรับดวงตารวมกันจึงเรียกได้ว่าเหยียนเย่าฉุย วิธีการใช้นะคะ สมมุติว่าใช้เป็นหยอดครั้งละหนึ่งหยดนะคะ ลงในตาทั้งสองข้าง วันละสี่ครั้ง เช้ากลางวันเย็น แล้วก็ก่อนนอน ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่การเรียนรู้ศัพท์วิธีการใช้เราก็ต้องมารู้จัก คำศัพท์ดังนี้ก่อน ก็คือ ตาภาษาจีนเรียกว่าเหยียนจิงนะคะ ตาข้างเดียวจะใช้คำว่าอี้จือ เหยียนจิง จือก็คือเป็นลักษณะนามที่เรียกข้าง ดังนั้นถ้าบอกว่าตาทั้งสองข้างจึงเรียกได้ว่า เหลี่ยงจือเหยียนจิงนะคะ การบอกจำนวนต้องใช้คำว่าเหลี่ยงนะคะ ไม่ใช้คำว่าเออ เออ อีเออซานซื่ออู่ อันนี้เอาไว้นับลำดับที่นะคะ ตาทั้งสองข้างจึงใช้คำว่าเหลี่ยงจื้อเหยียนจิง ข้างซ้ายนะคะ เรียกว่าโจ ข้างขวาเรียกว่าโย อ่า โอเค รู้ศัพท์ไปแล้วนะคะ คำว่าหยดนะคะ ก็จะใช้คำว่าตี หนึ่งหยด อีตี สองหยด เหลี่ยงตี โอเค อ่ะ วิธีการใช้นะคะ ใช้คำศัพท์ว่าย่งฝ่า ย่งฝ่า แปลว่าวิธีการใช้หรือว่า how to use หนึ่งครั้งหยอดหนึ่งหยดนะคะ อีซื่อ อีตี หยอดนะคะ ลงในตาทั้งสองข้างซ้ายขวา ภาษาจีนจึงพูดได้ว่า ตีรู โจโย่เหลี่ยงจื้อเหยียนจิง จากคำศัพท์ที่ได้อธิบายไปแล้วนะคะ ตีรูนะคะ แปลว่าหยอดเข้าสู่นะคะ หยอดเข้าไปในดวงตา ตีแปลว่าหยด ส่วนรูเนี่ยแปลว่าเข้าสู่ โจก็คือข้างซ้าย โย่คือข้างขวา เหลี่ยงจื้อ เหยียนจิง ตาทั้งสองข้าง รวมกัน ประโยคนี้จึงแปลได้ว่า หยอดลงในตาทั้งสองข้างนะคะ วันหนึ่งเนี่ย แต่ละวันใช้สี่ครั้ง เหมยเทียน ย่งซื่อสื่อ 每天ก็คือในทุกวัน ย่งก็คือใช้ ซื่อสื่อจริงๆสองคำนี้ค่ะพินอินจะเขียนไม่เหมือนกันแต่ว่าเออคนจีนเนี่ยจะออกเสียงไม่เหมือนกันแต่ว่าเออเราไว้ในฐานที่เข้าใจเพราะว่าเออไม่สามารถจริงๆลองฝึกแล้วฝึกอีกไม่สามารถพูดได้จริงๆก็เลยอ่าละไว้ในฐานที่เข้าใจเวลาพูดนะคะให้ชูนิ้วขึ้นมาด้วยบอกว่าเหมยเทียนย่งซื่อสื่อก็คือหนึ่งวันทุกๆวันใช้สี่ครั้งเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอนก็จะพูดได้ว่าเจ้าจงหวานเหอช่วยเฉียนช่วยเฉียนนะคะช่วยก็คือแปลว่านอนเฉียนก็คือแปลว่าก่อนนะคะเจ้าจงหวานเช้าเที่ยงเย็นเหอแปลว่าและ <laughs> โอเคเดี๋ยวหมูแดงจะลองทวนคำศัพท์นะคะเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองฝึกพูดตามอาจจะเปิดฟังแล้วก็สต็อปนะคะแล้วก็ฝึกพูดตามไปด้วยเวลาเจอสถานการณ์จริงๆนะคะจะได้พูดออกไปได้เลยนะคะ
หรือจะอาจจะแอบมีโพยนะคะ หรืออาจจะแอบดูในอีบุ๊กคัมภีร์พูดจีนในร้านยาก็ได้ จะอยู่ในเล่มที่หนึ่งนะคะ เรื่องการใช้ยาบทที่ห้า
โอเคเริ่ม这瓶眼药水用法一次一滴滴入左右两只眼睛，每天用四次。早早中晚和睡前。ภาษาจีนที่หมอเนยพูดเมื่อกี้นะคะก็คือแปลว่า ยาหยอดตาขวดนี้เจ้อผิงผิงแปลว่าขวดเป็นลักษณะนามถ้าจำไม่ได้ใช้คำว่าเกอก็ได้เจ้อเกอเหยียนเย่าฉุยเจ้อผิงเหยียนเย่าฉุยนะคะใช้ได้ทั้งสองคำยาหยอดตาขวดนี้ย่องฝาก็คือวิธีการใช้หยอดครั้งละหนึ่งหยดนะคะลงในตาทั้งสองข้างวันละสี่ครั้งเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอนฝึกบ่อยๆเก่งได้แน่นอนนะคะโอเควันนี้ก็จบลงแล้วนะคะขอบคุณมากเลยฝากไปด้วยนะคะเพจหมอยาออนไลน์ by ภญ.หมูแดงค่ะบ๊ายบาย